ครับผมกำนันใหม่กลั่นประเสริฐเป็นกำนันตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ คือเนื่องจากว่า วันวันหนึ่งเนี่ยผมก็จะต้องออกไป ดูแลพื้นที่หมู่บ้านอะไรไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน เมื่อก่อนสายตาเราก็ดีทีนี้ว่ามันอาจจะมาช่วงหลังนี้เกี่ยวกับอายุอานามเราด้วยนะแต่ว่า ผมก็ลองกินยาไปหาหมอลองกินยามาหลายหลายชนิดหลายอย่างแล้วที่ว่าเขาบอกว่ากินแล้วสายตาจะดีอะไรก็ ก็มันก็ไม่ดีขึ้นนะฮะพอดีมาเจอดีคอนแทคเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยตาเป็นต้อตาฝ้าตาฟางอะไรต่างๆนะครับทีนี้ก็เลยลองซื้อมากิน เอ้ยพอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นสายตาเราก็จะมองอะไรชัดเจนขึ้นเพราะว่ากลางวันนี้ปกติแล้วจะแพ้ แสงพระอาทิตย์นะแต่กลางคืนนี่ ไม่ไม่เท่าไหร่นะฉะนั้นเมื่อได้เจอ ตัวนี้แล้วเนี่ยทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยวนี้มองอะไรก็ ค่อนข้างจะแจ่มใสนะก็เป็นที่ ใช้ได้แล้วว่างั้นนะของไอดีคอนแทคนี่นะครับอยากจะบอกเพื่อนเพื่อน พี่น้องนะครับที่ว่าค่อนข้างจะอายุมากหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับสายตานะสายตาท่านอาจจะฝ้าฟางเหมือนกับผมเงี้ยนะครับก็อยากจะแนะนำให้ ลองทานดีคอนแทคดูนะครับว่าไว้วางใจได้ว่างั้นนะ
มันทีแรกมันคันพอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่งนี่ก็ตามมันก็แดงใช่ไหม พอไปหาหมอหมอก็หาว่าเราไปไปทำให้กระตามันมาอักเสบ แล้วก็ให้ยามาหยอด แล้วแล้วก็ ไปไปหาหมอหลายคนเลยนะไปราชบุรีก็ไป เขาบอกว่ามันยังไม่แก่เขาบอกเราก็กลัวเขาว่าไอ้ไอ้ต้อเนื้อมันยังไม่แก่ใช่ไหมเขาว่าลองท่านั่นให้แก่ๆแล้วเขาจึงจะลอกได้ เขาว่าพอน้ำจะลามอีกข้างใช่ไหม เราก็ต้องไอ้ไอ้น้องสาวบอกว่าเดี๋ยวเราไปซื้อเนี่ยไอ้คอนแทคน่ะมากินนะวะว่ามันจะไม่ได้ลามพอกินก็มันก็ ยังไม่ได้รู้สึกอะไรพอมาเม็ดสองเม็ดสามก็เออเขาท่าว่ากระตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะ ไอ้น้องสาวก็เออกินแล้วก็ตาแจมนะเออเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านให้มาให้มากินดีคอนแทค
คือกองเพิ่มพูนน่ะทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไงไปไปเช็คที่หัวหิน ก็บอกลุงเป็นต้อกระจกเนี่ย ข้างนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างนี้หกสิบก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย เราก็เลย ลองกินว่าจะไม่ไปลอกแหละ ถ้าว่าไปลอกกูจะตายตามพ่อ ว่าพ่อผมก็ไปลอกตาและตายที่ประจวบเหมือนกันนะ ผมก็เลยกลัวไม่กล้าเลยทีเนี้ยเล็กก็ยังไม่เชื่อแต่ว่าพอดูคนนู้นออกมาคนนี้ออกมาพูดมาอะไรในในในโทรทัศน์นะ ผมก็เลย เอาเลยพูดนั่งมองมองเอ๊ะมันจะเข้าท่ามองว่าลองลองลองเตียงดูอะก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะ ตาเราเริ่มดีขึ้นมองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอก มันถางแค่นี้แค่นี้มองหน้าจำไม่ได้แล้วอ่าใครใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินดูแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น นะดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีคอนแทค อาหารเสริมสำหรับดวงตา
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D-CONTACT สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D-CONTACT ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ D-CONTACT ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย D-CONTACT